ชายผู้เดินทางมาจากแดนไกล
เขามาเพื่อแสวงบุญ
เพื่อมาแข่งขันโดยเฉพาะ
เข้าไปใกล้ดิดาบผมไม่ถึงอ่ะ
อย่าบังหน้าตัวเองอย่าบังหน้า
ดาบผมสั้นมาก
ดันดันเข้าไปเลย
เออ
ไหลโอ้โห
โอ้สวัสดีครับเชิญครับ
หมุนแล้วหมุนแล้ว
เฮ้ย
เออเออพุ่งเข้าไป โอ้ย
โอเค good back to position
ไป
ไป
ไปนิดนึง โอ้ยหัวแตก แน่นๆเลย
เฮ้ย
อะไรเข้าไป
เฮ้ย
ไปเข้าพักจำไว้จะต้องเชียร์
เข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตาย
ยกรับเขาตีมาก็ยกรับแต่ขาอย่าหยุดน่ารักไปเลย
เอาตีครับ
ตีครับ
ยิ้มหาย
เป็นเป็นไฟสอง
อ่ะปีนี้กูช่วยมึงไม่ได้แล้วมึงโชคดี
เอาแนะนำอะไรกูให้ก็ช่วยไม่ได้
น่าเดี๋ยวพ่อก็ตัดแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
รู้สึกเหมือนโลกบุก
เดี๋ยวนะ
โลเบี้ยว อันนี้เป็นธรรมเนียมเวลาไปทำอะไรเข้าของอ่ะตะโกน ไอ้เขาชั่ว
Are you ready?
โอ้ดีนี่สอน
Are you ready?
โอ้ยดูโล่แม่งนะ
Lay on!
เออ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ขาขา
กูน่ะถอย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 
โอ้
โอ้ย
ย
การให้
Lay on!
โอ้ยโลโลโลแตก
ยกสูงๆเลย
One minute left.
ถอนตัวพี่ไม่ไหว
โอเคเอาขอบคุณครับ
เบี้ยวเลยนะ
เรื่องปกติ
โอ้ย
Why?